อ่ะทุกคนดูนะคะ อย่างแชมพูครูเคยพูดไปแล้วว่าแชมพูอ่ะมีหลายแบรนด์แล้วแต่จะเลือกเลย เวลาเราเลือกแชมพูถามตัวเราว่าเราชอบเพราะอะไร แชมพูที่ครูเลือกคือหนึ่งครูผมร่วงหนักมากลูกครูอะค่ะเป็นทาลัสซีเมียร่วงจนบางน่าสงสารมากเพราะฉะนั้นแชมพูที่เราเลือกก็ต้องเลือกจากการดูแลในเรื่องของผมบางแต่สิ่งที่ครูได้มากกว่านั้นและเหนือกว่านั้นคือเส้นผมที่ออกมาใหม่ทุกคนโคตรแข็งแรงเส้นผมที่ออกมาใหม่สีสวยมากเป็นสีสวยมากสีออกประกายม่วงอ่ะไม่ไม่ได้ทำสีผมเลยนะคะไม่ทำสีผมเลยนะแต่มันเป็นสีของดอกอัญชันแบบเดินไปไหนมีแต่คนบอกว่าอุ๊ยผมเงามากน้องโฟมบอกแม่ผมแม่เงามากแบบเงาออกสีม่วงๆมันเป็นสีของดอกอัญชันเพราะเราใช้ดอกอัญชันจริงๆหรือใครที่มีปัญหาหนังศีรษะหนักๆอ่ะทุกคนแบบว่าคันหนังศีรษะเป็นรังแคมีเหาหรือว่าเออเป็นเป็นอะไรนะพี่อูที่หัวเขาเรียกชันตุเนาะ
อืม ไม่ใช่ อืม ครับ
อะไรประมาณนี้ค่ะพวกชันตุพวกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนทุกคนเขาก็ต้องหาอะไรที่มาดูแลถูกต้องไหมแต่จะดีไหมที่เราอ่ะก็แค่ใช้แชมพูสมุนไพรแต่เราก็ได้กำไรจากสิ่งที่มันมาเพิ่มเติมสมุนไพรบางตัวไปดูแลเรื่องอะไรเราไม่รู้หรอกเรารู้แค่ว่าอ้าวทำไมอยู่ๆชันตุหายไปอ้าวทำไมอยู่ๆผมหายคันหัวหายคันทำไมอยู่ๆผมหนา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 แล้วทำไมอยู่ๆผมถึงเป็นสลวยสวยเก๋แบบนี้
อืม อืมมีน้ำหนักเลย
ไม่ได้เข้าร้านเสริมสวยถามพี่อูได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนครูใช้ของจริงประคำดีควายเป็นลูกๆแล้วเอาไปผ่านกรรมวิธีที่โรงงานเลยไม่ได้ซื้อสารสกัดมาใส่
ครับดูดู ใช่
เพราะถ้าซื้อสารสกัดมาใส่เอาตรงๆค่ะทุกคนเราขายขวดละประมาณไม่กี่สิบก็ได้หรือหลักร้อยก็ได้นะคะแต่ถ้าเราใช้สมุนไพรจริงๆกิโลหนึ่งหลายหมื่นหลายแสนแล้วถึงเอามาผ่านกระบวนการของพวกเราเนาะผ่านกระบวนการของโรงงานนะคะมีการตรวจสอบมีคนเข้าตรวจออยอเข้าตรวจนะคะทุกครั้งที่เราอันเนี้ยก็จะมีหน่วยงานที่ควบคุมดูแลเกี่ยวกับสมุนไพรใช่ไหมพี่อูที่เกี่ยวกับมาตรฐานของเขาอะค่ะเข้าตรวจเพราะฉะนั้นเราแค่ถามว่าวันนี้เราต้องการอะไรถ้าคุณบอกว่าแพงก็จบไม่ได้ซีเรียสเลยสามร้อยบาทแล้วแพงนี่จบเลยนะคะเพราะเราไม่ได้ใช้เยอะเราใช้เพียงแค่ประมาณอ่ะสามปื๊ดอ่ะผมยาวๆแบบครูเนี่ย
ครับ นิดเดียว สามปั๊มสามปั๊ม
สามปั๊มไม่ใช่สามปื๊ดหนึ่งสองสามปั๊มใช่แต่สำหรับคนผมสั้นผมบาง
สำหรับคนผมยาวแบบนี้นะ ถือว่าใช้น้อยมากเลยนะครับ
ใช่แล้วแล้วครูอ่ะสระวันเว้นวันนะคะวันเว้นวันเนี่ยค่ะต้องสระวันเว้นวันแรกๆจะฝืดๆนะคะใช้ไปประมาณสักหนึ่งถึงสองอาทิตย์ผมจะเริ่มนุ่มรื่น
คือดีตรงนึงเนี่ย มันไม่ต้องใช้ครีมนวดด้วย
ไม่ต้องใช้ค่ะไม่ใส่มอยเจอไรเซอร์
เออ
ให้สมุนไพรเขาได้ทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะให้สมุนไพรเขาได้ทำงานแบบเต็มร้อยเลย
ใช่ สำหรับคนที่